โลชั่นที่ผู้หญิงชอบนะครับ ว้าว เต็มไปหมดเลยครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ขายดีครับ โลชั่น โลชั่น ไมโครวิซี่ อันนี้ก็ขายดีนะครับ สำหรับสาวๆนะครับ พามาดูท่านชายนะครับ โอ้โห อันดับแรกนะครับ สายหนวดครับ สายหนวด เยอะเลยครับ เยอะเลย อันไหน อันไหนขายดีครับ โคโรนนะครับ โคโรนน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ไม่ทิ้งคราบ อ้าว ของเขารุดเฉย ว้าว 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 เจอของโปรโมชั่นนะครับ วันนี้ลดเท่าไหร่ครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท เหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ โฟมล้างหน้านะครับ สูตรเย็นคุมมันดูกระจ่างใส โฟมออครู นี่ก็ลดครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ เนี่ยลดเหมือนกันนะครับ ว้าว ส่วนผมนะครับ นี่เลย จัดทรงหล่อๆ สบู่ครับ สบู่ ว้าว ว้าว ว้าว